สวัสดีค่ะเบ้นยายอุ่นกกอกค่ะ ตอนนี้เบ้น แอดเบ้นก็อยู่ หน้าบ้านลุงพลนะคะ ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ ขณะนี้ก็ มีหน่วยงานของกรมทางหลวงนะคะ ก็ได้ เข้ามาดูแลนะคะ พูดคุยกับร้านค้านะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือหน่วยงานก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ เพื่อนก็จะมาคุยนะคะกับร้านค้าว่าจะขยับยังไงนะคะ ก็คุยปรึกษา ถามไถ่นะคะ จะเป็นการ ชี้แนะนะคะ แล้วก็เป็นการลงทะเบียนนะคะ ที่จะบอกว่า ร้านนี้จะอยู่ยังไงนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะขยับเข้ามานะคะ เดี๋ยวรอรถขยับกันนะคะ พอดี ตอนนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะคะ ขณะนี้นะคะก็ มาดูแลนะคะ ก็คือเข้าไปในระดับของทุกร้านนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่นิ่มนะคะ ได้นำ ข้าวปุ้นนะคะ น้ำยานะคะ ก็จาก FC นะคะที่มอบ ให้นะคะ
เอาตักให้ยายอุ่นก่อนก็ได้เอาให้ยายอุ่นก่อนให้ยายอุ่น
ตอนนี้เนี่ย ขณะนี้นะคะ
FC ที่ไหนเนาะ FC ที่ไหนครับ ฮะ จากต่างประเทศนะครับ
แอด จองแล้วนะครับ2เครื่องนะฮะ
สวัสดีครับ
ช่อง เนี่ย
ขอบคุณ FC นะคะที่ คุณพีมอบกำลังใจ
ผู้ซอยอยู่บ่เนี่ย ซอยจับข้าวปุ้นบ่
ไม่เอาถุงมาจับเลยนะมือนะ
เอาถุงมีไหมถุงมาใส่ มือนี่ นี่เขาเธอเราได้ถุง ถุงเขามีแต่หลุมใหญ่
ฝั่งร้านกาแฟมีไก่ทอดนะคะ FC
ถุงเผลอ
ต้องระวัง
แม่ผู้ใหญ่นี่
ฟ้องได้นะครับ
กินขนมจีนก่อนเหนื่อยกันต่อครับผมคุณบุญมาครับ ขอบคุณนะครับคุณบุญมา กินขนมจีนด้วยกันนะครับกินขนมจีนด้วยกัน คนที่แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพนะครับ อย่างแรกนะคุณกำลัง
วันนี้น้ำยาเราได้ใส่ทีนไหมฮะ ทีนครับผมทีนไก่
อ๋อไม่ได้ใส่ตีนจุ่มเนาะไม่มีตีนไม่มีตีนไก่เออ
ไม่มีนะฮะไม่มีเท้าไก่นะฮะ
รองเท้าเนาะ
ครับ
มีแต่รองเท้าไก่เนาะ
หนูปลาดุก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 อ๋อปลาดุกไม่ใช่ปลานิลนะครับ
นี่ค่ะก็เป็นนะคะน้ำใจของ FC นะคะที่มอบให้กับยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็
ลุงพลเนาะค่ะเนาะ ลุงพลกับทนาย ลุงพลกับทนายเขาบอกเอาสองอันแค่นี้ เขาไม่เขาบอกว่าเอาแค่สองอัน
ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC กลุ่มนี้ท่านนี้ด้วยครับที่
ขอบคุณ FC นะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ มอบนะคะ อาหารให้นะคะแล้วก็เป็นขนมจีนน้ำยานะคะ
ของมันผู้ใหญ่ในนี้บอก
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณพี่นะคะที่ มอบให้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ